ครับสวัสดีเย็นๆนะครับสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับอู้ยว่าสิว่าล้างมือพี่น้องครับ
หกสิบแปดพี่เนาะ
นะครับสิบเอ็ดครับสิบเอ็ด มาเบิ้งครับมาเบิ้ง
หกสิบแปดหกแปดพ่อ
สองพันห้าร้อยสิบแปดครับปลาบืนพี่น้องครับ โอ้ยปลาจะได้มาบืนย่ำแรงบัดนี้ ปลาบูครับตัวซ้ำแขนครับพี่น้องเห็นป่ะพุ่นอ่ะ <laughs> เอา บอกครับปล่อยไปก่อน
แม่นสายดีบ่
บ่บ่ให้มันบืนนี่นะเท่า
อ้าวอีดีตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่ดีตัวละหันเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะพาดพี่น่ะ
เสียงหัวไว้ครับ <laughs> มันแปดขีดมันบ่นี่
เอา เอาตัวใหญ่อ้วนแบบป๊าด
นี่ตัวหนึ่ง
เอาแม่กับลูกหรือเปล่าเอาเอา
ลูกมัน <laughs> มันผัวมันบ่ เอาโอเคครับปล่อยครับ คุณอาจจนดำมึกครับ <laughs> อ่ามานอนครับ มูเขาไปเบิ้งกล้องหวยไร่ครับ อันนี้มาเบิ้ง มานอนเฝ้าป่ากล้องอันนั้นครับ
เออเสียงหน้า
กล้องน้องลาด <laughs> เอาอยู่ดีมีแห้งครับสนับสนุนพี่เก่าและกล้องหวยไร่กันเลยครับ